เฉลยคำศัพท์ภาษาใต้นะครับ หมวดผักและผลไม้นี่ ตัวนี้คือหัวครกนะครับ จะเป็นมะม่วงหิมพานต์แต่แต่ละจังหวัดจะเรียกไม่เหมือนกันนะ บางจังหวัดก็เรียกเม็ดท้ายยายาล่วง หัวท้ายก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นหัวครกนะครับ แล้วก็อันต่อมาจะเป็นมะลิหรือว่าหญ้านัดนะครับ ซึ่งแต่ละจังหวัดก็เรียกไม่เหมือนกันอีก ก็คือสับปะรดครับผม ส่วนมะละกอนี่ส่วนมากจะเรียกคล้ายๆกันลอกอนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคง คงข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีลูกแตงนะครับ แต่ ผลไม้ทุกอย่างเขาจะเรียกว่าลูก ลูกท้อน ลูกนาว ลูกส้ม ลูกลูกขึ้นต้นด้วยลูกหมดเลยนะครับ เหมือนกับทางอีสานป่ะที่เขาเรียกว่าบัก แล้วก็อันนี้แตงกวาก็คือแตงเบานะครับ ส่วนสวาก็คือละมุดครับผม ส่วนดีปลีจะเป็นพันธุ์หนึ่งของพริกแต่ภาคใต้เขาเรียกดีปลีไปแล้วอ่ะเขาก็เลยเรียกดีปลีนะครับนี่ อันนี้ก็คือพริกนะครับ ส่วนไครก็คือตะไคร้ครับผม ส่วนอันสุดท้ายขี้พลาคล้ายๆ แบบพวกน้ำเต้านะครับนั่นมันก็คือฟัก